เพื่อนๆร้านค้าที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผยเทคนิคในการทำให้ร้านของท่านขายดีในโครงการคนละครึ่งครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคของการทำให้ร้านค้าของคุณนะครับ ขายดีในโครงการคนละครึ่งครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืม subscribe คลิปนี้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิธีการแรกนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาลูกค้าของท่านนะครับ หาร้านค้า หรือแม้กระทั่งตัวท่านเองนะครับ เวลา ท่านที่สามารถใช้แอปโครงการคนละครึ่งแล้วนะครับ เวลาเพื่อนๆจะไปทานข้าวหรือทานอาหารหรือซื้อของนะครับ เพื่อนๆหาร้านค้าแบบไหนครับ สมมุติว่าเพื่อนๆหาร้านค้าผ่านทางแอปคนละครึ่งนะครับ มันจะเจอหน้าร้านแบบนี้ถูกต้องไหมครับ อ่ะมันจะเจอรูปร้านค้าแบบนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งของเราก็คือ หนึ่ง ไปจัดการ เว็บไซต์หน้าโปรไฟล์ของร้านเราที่อยู่ในแอปคนละครึ่งให้เรียบร้อยครับ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาลูกค้านะครับ เวลาลูกค้าหาร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งร้านของต่างๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็นร้านอาหาร เพราะว่าลูกค้ามักจะทานอาหารผ่านแอปคนละครึ่งมากนะครับ เวลาลูกค้าหาร้านอาหารผ่านทางเว็บไซต์แอปคนละครึ่งนะครับ จะ list รายการออกมาเป็นร้านอาหารแต่ละร้านนะครับ ทีนี้บางร้านไม่ได้ทำรูปของตัวเองใส่ไว้ในโปรไฟล์ แอปคนละครึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปที่เป็นรูปทั่วไปที่เหมือนกัน แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นเหมือนอาหารแปะอยู่ตรงนั้น มีแค่บอกชื่อร้านกับข้อมูลนิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะทำให้ร้านของเราโดดเด่นขึ้น ให้ลูกค้าเก่าของเราจำได้ ด้วยการที่เราเอารูปของเรานะครับ ใส่เข้าไปในโปรไฟล์ของแอปคนละครึ่งครับ
ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องเข้าไปในหน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ มือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ได้ อันนี้ผมทำในแท็บเล็ตนะครับ จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนมาที่บริเวณในส่วนของ การจัดการข้อมูลร้านตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วเพื่อนๆก็คลิกไปที่การจัดการร้านนะครับ โอเค เราจะเข้ามาสู่หน้าของการจัดการข้อมูลร้านตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ ร้านของเพื่อนๆลงทะเบียนไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบเลยครับ ตัวระบบจะทำการส่ง รหัสผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส เข้ามือถือ หมายเลขที่เพื่อนๆใช้สมัครนะครับ เพื่อนๆก็เอาหมายเลขนั้นเข้าไปกรอกในตัว หมายเลข รหัสได้เลยครับ จะมีอยู่สองส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือจัดการข้อมูลร้านนะครับ อันแรกก็จะเป็นดูข้อมูลร้านเราที่ลงทะเบียนไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือโปรไฟล์ร้านค้าที่เวลาลูกค้ามาค้นหาเราแล้วเจอนะครับ โอเค ผมกดเข้าไปดูอันแรกก่อนนะครับ แสดงร้านค้า อันนี้ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่แก้ไขไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องย้อนกลับเข้าไปในส่วนของโปรไฟล์ร้านนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของการแก้ไขโปรไฟล์ร้านนะครับ กดแก้ไขเลยครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆจะต้องกรอกสิ่งที่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์นะครับ Facebook ถ้าใครมี ไอ จี ก็กด ไอ จี เข้าไปก็กรอกหมายเลข ไอ จี เข้าไปนะครับ ระบุตำแหน่งนะครับ วันเวลาทำการนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มรูปภาพต่างๆเข้าไปได้ถึง หก รูปนะครับ รวมถึงตรงนี้ครับผมแนะนำนะครับ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จุดเด่นหรือคำแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับร้านของเรานะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นไปอยู่ในหน้าแรกนะครับ เวลาเขาไม่คลิกเขาก็จะเห็นนะครับ รวมถึงสินค้าแนะนำนะครับ ถ้าอย่างเพื่อนๆขายอาหาร อย่างเช่นสมมติข้าวมันไก่ขายดี เพื่อนๆเขียนไปเลยข้าวมันไก่นะครับ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นร้านเราโดยที่ไม่ต้องคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ
เราก็เพิ่มได้ไปเรื่อยๆนะครับ จะมีรูปร้านค้าด้านหน้าเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกรูปมาใช้ได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับ อยากให้เพื่อนๆลงรายการอย่างน้อย สาม รายการนะครับ เรื่องของเวลาทำการนะครับ เราสามารถระบุเวลาทำการนะครับ เป็นช่วงเวลาได้ เช่น อตอนเช้าเราเปิด สิบโมงครึ่งนะครับ ก็ใส่ สิบจุดสามศูนย์ ไปเลยนะครับ เวลาปิด ใส่เวลาปิดไปด้วยนะครับเราก็ระบุตำแหน่งนะครับ Facebook นะครับ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเรากดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูแนะนำนะครับ สามรายการนะครับ แผนที่เบอร์โทรศัพท์ นะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมี Facebook ได้ด้วยนะครับ มี Instagram มี ไอ จี มีวันเวลาที่เปิดด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้าง ที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปแก้ไขร้านกันนะครับ
วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือการบอกให้ลูกค้ารู้ว่าร้านของเราเข้าโครงการแอปคนละครึ่งครับ ตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเฮ้ยลูกค้าของเราไม่รู้ว่าเราอ่ะสามารถใช้สิทธิ์แอปคนละครึ่งได้นะครับ วิธีการก็คือเพื่อนๆหรือว่าร้านค้าที่เคยเก็บข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลของลูกค้าผ่าน ไลน์ ถ้ามีลูกค้าติดต่อเข้ามาใน ไลน์ เรา เราส่งข้อความไปบอกลูกค้าได้เลยครับว่าร้านของเราเข้าสิทธิ์คนละครึ่งและสามารถใช้สิทธิ์นั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ ในเฟซนะครับ โพสต์เข้าไปเลยนะครับ รวมไปถึงการบอกต่อนะครับ การบอกลูกค้าต่างๆ ซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้ลูกค้าของเรากลับเข้ามาใช้ในส่วนของสิทธิ์คนละครึ่งกับที่ร้านเรามากขึ้นครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ สอง เทคนิคนะครับ วิธีการทำให้ขายดีในช่วง โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลครับ